มา ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม CabalUltimateCombo เนาะหรือว่า CabalPC นั่นเองนะ คลิปนี้ก็จะมาสุ่ม costume อีกแล้วนะ หรือว่า Artifact ในของเซตเดือนนี้นี่มันจะเป็น Navy Officer เนาะหรือว่าชุดทหารเรือนั่นเองนะ ซึ่ง Limited Orb ที่ผมได้มาใหม่อีกชุดหนึ่งเนี่ยได้มาจาก stream พิชิตนะ stream พิชิต season เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะคือเป็น stream ที่เก็บตกนะก่อนหน้านี้ทางทีมงานก็เหมือนจะแจกของรางวัลมาไม่ครบนะมีคนตกหล่นผมก็ไปยื่นอุทธรณ์จนได้มานั่นเองฮะ Limited Orb ที่ผมได้มาเนี่ยชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะงวดนี้ก็
Wow.
ขี้เกียจรอคอร์สใหม่เนาะก็เล่นๆไปเลยฮะก็จะเหลือ Limited Orb ไว้รอเล่นคอร์สชุดใหม่อยู่ฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย M ผมหมดนะ <laughs> เรียนหา M ก่อน แล้วก็ก่อนที่จะไปเล่นเนาะมันได้มาจาก stream พิชิตเนาะของที่ได้มาก็จะมีพวกกล่องพวกนี้ฮะแล้วก็นี่ฮะรางวัลกล่องไอเขาเรียกว่า Community Box Season 1เนาะก็ไม่ค่อยคาดหวังกับกล่องพวกนี้นะสิ่งที่ได้มามี Repair ฮะอันนี้ผมมัด ID เนาะ มีพวก Epic Pocket ฮะหรือว่าไอ มีถังเต็ม 50,000 ด้วยเว้ยโอ้อันนี้ระดับโปรนะระดับ
すごい。
pro player นะโอ้ยอันนี้ต้องเอาออกมาก่อนนะรับนะ50,000 gem โอ้หวานเจี๊ยบไปเลยนะถ้าใคร stream ได้ก็ เข้าร่วมเล่นได้ครับผม ในการ stream ถ้า stream แบบโปรไม่ยากนะก็แค่ลงวอลวันละชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนที่ผมรับรางวัลก็ไม่ได้กดบันทึกไว้นะก็เลยไม่เห็นเนาะเดี๋ยวดูของว่ามันจะอะไรที่มันเอาออกมาได้ครับไม่มีแล้วฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้มาลุ้นก่อนเนาะเจ้ากล่อง Community Box มีอยู่17กล่องนะ คือเจ้ากล่องนี้เนี่ยของดีที่สุดน่าจะเป็น costume ถาวรนะซึ่งมันออกยากมากเลยนะ ก็เปิดหมดเลยเนาะไม่ต้องวนเวอร์ไป เรียบร้อยนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย แจกกล่องสุ่มมาดิให้ของดีๆมาหน่อยก็ได้นะ ขนาดแหวน birthday ก็ยังวันเดียวเลยนะโอ้จะรั่ว มาคราวนี้เราจะไปที่หน้าเว็บครับผม มาโอเคฮะ ผมมีอยู่ Limited โอ้ผมมีอยู่240เนาะ818 82 16 83 24นะในการเล่นเนี่ยผมก็อธิบายไปไว้หลายๆคลิปแล้วเนาะว่าการันตีอยู่ที่80เนาะแล้วก็มันก็จะมีโอกาสที่จะได้คอร์สเนี่ยประมาณ 50% นะคอร์สหลักของมันเนาะส่วนการันตี160นี่ก็คือได้คอร์สมาเลยฮะ 100% นะแต่ว่าระหว่างทางเราก็มีโอกาสที่จะได้คอร์สนะผมก็เล่นแบบไวๆเลยเนาะกดข้าม Elimination ผมจะสุ่มอยู่ที่160ไปเลยครับผม ไฮไลท์ตามทางเนี่ยมันจะเป็นพวกประดับนั่นเองนะเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะวิธีการเล่นเนาะ คือผมจะให้มาดูของนะเรื่องการอธิบายการเล่นอันนี้เจ้า Artifact เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะ การันตีก็ 50% นะอีก 8% เนี่ยก็มีโอกาสได้คอร์สกากๆนะแต่ว่าคอร์สมันจะมีคอร์สบางคอร์สที่สวยอย่าง Kendo Suit อย่างเงี้ยชุด Legend ชุดบุตลีฮะที่สวยๆนะไฮไลท์มันอยู่ที่ระหว่างทางนี้ฮะสิ่งที่อยากได้คือมีทาริสเนาะขนทองนะที่มันมีราคาเป็น M ออกไป M ได้แล้วก็น้ำยาอีกตัวหนึ่งน้ำยาอะไรวะน่าจะเป็นน้ำยาไม่มีอยู่เว้ยวันนี้ไม่มีฮะไอ้น้ำยาแต้มคาบนะน้ำยาแต้มคาบไม่มีอยู่ว่ะก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเริ่มเล่นได้เลยครับผมไปแบบไวๆนะ limited 160แบบฟรีๆฮะมาดูว่าผมจะได้มากี่ M ฮะเดี๋ยวข้ามไปหมดเลยนะ เปิดทีละ10ไป ขอ มา1ชิ้นละ ได้เข็มขัดมาฮะ1ชิ้นในโลแรกเนาะได้มาน้อยอย่างวะ ขอทาดิสักอัน2อันก็ยังดีนะโลที่2ไป มาเข็มขัดมาอีกชิ้นหนึ่ง ชุดหนึ่งเนี่ยมันควรจะได้สัก2ชิ้นกำลังดีนะ หรือว่าได้ costume มาก็ได้ครับผมไป โหรอบนี้แย่เลย <laughs> แหวน birthday มาอะไรเยอะแยะวะ ตัวที่4ไปอ๋อเริ่มไม่ดีละ
何って。
ตัวที่5โอ้โหไม่ดีไม่ดี6เอ้าทาริสมาแล้วเว้ยโอเคได้ทาริสมาชิ้นหนึ่งละมาตัวที่7โอ้โห การันตีครับผมขอคอร์ส นาวีละกันนะ คอร์สนาวี นี่ไม่ให้ลุ้นประดับ มาก่อนประดับสักหนึ่งชิ้นก่อนประดับโอ้โหไม่มีว่ะ มาคอร์สนาวี โอเคนะ ไม่หลุดฮะผมหลุดมาหลายรอบแล้วนะ ไอ้80สุ่มเนี่ยเดี๋ยวนะ มันเฮ้ยมันไม่ทับ160หรอวะเดี๋ยวมันทำไมวนมา80เหมือนเดิมอ่ะก่อนหน้านี้ผมสุ่มไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าผมเก็บไว้คอร์สหน้าดีกว่าวะเก็บไว้คอร์สหน้าดีกว่าครับผมเอาแค่นี้นะเอาแค่คอร์สเดียวก็พอละแล้วมาดูของรางวัลที่ได้มา80สุ่มครับผมอันนี้คอร์สเอาออกมาก่อนเนาะแล้วก็มีทาเลส1ชิ้นเข็มขัดได้มากี่ชิ้นวะ2เหรอเฮ้ยได้มาแค่นี้เองเหรอวะ หมดแล้วฮะโอ้โหตรงนั้นเป็นของแจกนะโอ้ได้มาแค่นี้เว้ย เดี๋ยวนะเปิดมันมีอีกนะได้มาน้อยจังวะนี่แค่80สุ่มแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้เอามากดก่อนนะทำไมมันให้ point นี้มันน้อยจังวะน่าจะให้มาสักล้านอย่างเงี้ยอ่ะมาดูว่าผมจะได้มากี่ M นะ80สุ่มแบบฟรีๆฮะตอนนี้คอร์สนาวีก็ไม่น่าจะแพงแล้วเนาะเพราะว่าเจ้าหิน Limited Orb เนี่ยมันค่อนข้างจะหามาได้ง่ายๆนะช่วงนี้นะ ผลไม่ใช่ดิขัดไฟ 10M เองเหรอได้มา20ทาริสแมนฮะผมปตีบวกดีไหมวะ หาเรื่องไหม ถ้าคุณไปตีบวก5มาตีบวก5แล้วมันจะราคาเท่าไหร่วะบวก250บวก380ว่ะบวก5 400M ไปเลยพี่ชาย เอาไหม เก็บไว้ไหมเก็บไว้ทำคอนเทนต์ดีกว่านะทาริสแมน70เมื่อกี้ขัดไฟ20เนาะไฟ20ก็จะเป็น90ละ costume ราคา costume เท่าไหร่วะเฮ้ย costume 70เองเหรอ สูตรออฟดินนาวีมันชื่อว่าอะไรวะนาวี officer เนาะรูบี้ไหนวะผมว่ามันไม่น่าจะใช่70นะคอร์สการันตีอะ Legendary Suit นี่ไงนาวี เอ้ยนี่อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องเปิดก่อนครับผม อันนี้มันต้องเปิดก่อนนะ เพราะว่ามันมีหัวแล้วก็เสื้อครับผม เปิดก่อนปึ๊บนี่อ่ะเกือบลืม มันมี2ส่วนนะ คราวนี้ก็ได้รู้ราคาแล้ว ผมก็ตกใจนึกว่า 70M อันนี้ Navi Cap เนาะ เป็นหัว 50M ส่วนนี้ 300M นะ โอเคครับผม ได้มาทั้งหมด การันตีไปได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ 390M ครับผม ก็ลงขายไปเลยนะ ตามราคาที่เขาลงกันนั่นแหละเนาะ มาคลิปนี้ก็ สั้นๆนะ มาแนะนำของรางวัลจากกิจกรรม stream พิชิต stream ฮะ ไม่รู้ซีซั่นไหนนะ เพราะว่าผมก็ไปอุทธรณ์มาจนได้มานั่นเองนะ ใครที่อยากเล่นกิจกรรม stream พิชิต stream เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ลองเข้าไปดูในหน้าเว็บหรือว่าหน้าเพจก็ได้ครับผม ซึ่งลิงก์ก็อยู่ใน description นี่แหละฮะ ว่ารางวัลมันให้มาเหลือๆเลยนะ limited โอ้ผมได้มา 240 นะ ผมจะไม่ผิด 100 200 อันนะอ่ะ น่าจะ 200 อันนะก็ limited โอที่เหลือก็จะมีพวกจิปาถะนะที่ผมได้มาเพียบเลย เอาไว้ใช้เก็บเวลครับผมไหนวะยาเยอะเพียบเลยอะไรก็ไม่รู้นะ อย่างน้อยๆมันก็ได้ประดับ เทพมาใช้ทั้ง3วันนะ7วัน3วัน7วันนี่แล้วก็มีอันนี้นะพวกหิน extreme ครับผมนี่ประดับเทพนะเทพไม่ขิงๆแล้วก็ได้ repair มาด้วยเดี๋ยวนะ repair เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้เปิดมาแล้วมันจะผูกมัด ID ไหมนะผมลองเปิดสักชิ้นหนึ่งเนาะ drop ไม่ได้อันนี้ผูกมัดกล่องเนี่ยมันผูกมัด ID นะเดี๋ยวลองเปิดสักชิ้นหนึ่งก่อนครับผม ไม่ผูกมัด ID ฮะอันนี้เปิดหมดเลยนะอันนี้ก็เป็น M นี่หว่า เปิดหมดเลย มีโอกาสได้บอล จนถึงโก repair นะมา4ชิ้นสุดท้ายเปิดขอโกสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
何って。
What the <laughs> อะไรของมันวะ กูจะรู้อ่ะนะ มาดูแบบบอล เฮ้ยอันละ 23M อยู่นะ5ชิ้นโอ้โหกูได้มา 100M ฟรีๆนี่หว่าหวานเจี๊ยบเลยนะ เบ็ดเสร็จจากกิจนี้เนี่ยผมได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย300 400 500M เกือบ 500M นะเกือบนะต้องว่าเกือบ
Wow.
ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe Tonk Ratree ด้วยนะจ๊ะ